สวัสดีครับ ผมช่างตามคลองโยงนะครับ วันนี้ก็มีผลงานนะครับ บางส่วนนะครับ มาให้ได้รับชมกันนะครับ ชุดนี้เป็นงานปืนศูนย์นะครับ แบบมีศูนย์เล็งนะครับ เป็นงานไม้มะลิดนะครับรางมะค่าแต้นะครับ เป็นทรงมือสอดนะครับ ติดกระพี้นะครับ ไม้มะลิด ที่ใส่สาย auto safe นะครับปีก roller นะครับ45ข้างขาวนอกนะครับ เป็นแบบมีศูนย์เล็งนะครับ ตัวนี้สายจะวิ่งใต้รางนะครับ เวลาเล็งก็เล็งที่ศูนย์หน้านะครับ จะเล็งที่ศูนย์หลังผ่านไปที่ศูนย์หน้านะครับ มันจะมีร่องนะครับ ผมจะทำร่องไว้นะครับ
พรุ่งนี้อยากเรียน
เป็นลายใหม่ๆนะครับ
ไม่ทำให้ แต่ก่อนอื่นต้องไปขาย
ปืนศูนย์จะเป็นปืนหลังแข็งนะครับ เพราะว่าเราเล็งข้างบนนะครับ เราไม่ได้เล็งรางนะครับ
ทำลูกข่างเล่นเลย
อันนี้ก็ไม้มะลิดเช่นกันครับ จากขวาทั้งหมดนะครับ ไกเป็นไกสับบนนะครับ สับบน safe นะครับ safe นกนะครับ นี่ครับ safe ตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ3 โลนะครับ เป็นแบบมีสูตรเล็งนะครับ ท้ายมันลึกนะครับ ลามาค่าแต้นะครับ ตรงสูตรนี้ก็ผมจะทำให้มันดำๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเงาเกินเวลาเราเล็งแล้วมัน แสงมันกระทบตาแล้วมันจะเบลอนะครับ มันจะมองผ่านไปไม่รู้เรื่องนะครับ ชุดนี้ก็เป็นงานปืนศูนย์ทั้งหมดนะครับ ชุดหน้าถึงจะเป็น งานเล็งรางนะครับ ไม้มะลิเช่นกันครับ หลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม้มะลิเนื้อไม้เขาจะแน่นนะครับ สวยนะครับทำเงาจะเงาง่ายนะครับ เงาเป็นพิเศษนะครับ เป็นงานปืนสูตรนะครับชุดนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ งานปืนศูนย์นะครับ งานเล็งรางนะครับรางไม้รางปีเนียมก็ ติดต่อสอบถามนะครับ มาได้ที่ID Line นะครับ 0960815627 นะครับ หรือโทร 0985405231 นะครับ ก็ขอฝากพี่ๆนะนะครับ ที่ชื่นชอบครับในผลงานนะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ